ชื่อเรื่องว่า น้ำตกอาถรรพ์ เป็นยังไงครับ
ครับผม คือจริงๆอ่ะผมมีอีกสองสามเรื่องครับในวัยเด็กแล้วก็คุยกับพี่เอไว้ว่าอ่าจะแบ่งไปเล่าที่นู่นเรื่องหนึ่งที่นี่ที่นี่เรื่องหนึ่งครับจริงๆเรื่องของพี่เอมันจะเป็น
อืม อ๋อ
part ที่หนึ่งของเรื่องนี้เรื่องนี้มันจะเป็น part ที่สองแต่ว่าผมมาเอา
ครับ
part ที่สองมาเล่าก่อน
อ้อ
เดี๋ยว part ที่หนึ่งเนี่ยอาจจะต้องไปฟังที่ที่นู่น
ได้ครับ เล่าที่ไหนพวกเราก็ตาม
ใช่ครับครับ
ตามไปฟังกันเหมือนเดิม
ครับเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นเริ่มแรกของคือย้อนกลับไปยี่สิบห้ายี่สิบหกปีที่แล้วอะครับผมเริ่มขึ้นมัธวัยมัธยมอะฮะแล้วก็เนื่องจากว่าผมเคยพูดไปแล้วว่าผมเป็นคนมีเซนส์
อืม
ที่มีเซนส์ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าเห็นผีเห็นเทวดาอะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
นะครับก็มีเป็นแค่ความรู้สึกเหมือนที่ผมเคยบอกคราวนี้ครับทางทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือครับซึ่งทุกๆปีเนี่ยเขาจะจัดพร้อมกันทุกๆชั้นปีอยู่แล้วแต่ของเราปีนี้มันโชคดีหน่อยก็คือว่าเราจะได้ไปจัดกิจกรรมนอกสถานที่นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งคุยกันแล้วทางโรงเรียนก็ตกลงกันว่าเราจะไปน้ำตกกัน
ครับ
นะครับคือต้องเกริ่นว่าน้ำตกตัวนี้ครับน้ำตกที่เนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงค่อนข้างจะมีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะนะครับแล้วก็อ่ามีความสวยงาม
อ๋อๆ ครับ
แต่สิ่งสวยงามนั้นก็มันมีความอาถรรพ์อยู่
อืม
นะครับอ่าไม่ทราบว่าคุณเป้เคยได้ยินแบบเขตห่วงห้าม
อืม
เขตห้ามเข้า
เคยครับบางที
ในเขตอุทยานไหมครับ
มีครับ บางทีเขาจะมีธงครับ เป็นธงแดง ธงอะไรเงี้ย มีป้ายเตือนอยู่ว่า ตรงนี้เล่นน้ำได้ ตรงนี้เล่นน้ำไม่ได้ มีครับ
ใช่ครับทีเนี้ยผมก็ด้วยความเป็นเด็กอะครับก็ไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้เลยว่าเอ๊ะคำว่าเขตต้องห้ามเขตห้ามเข้าในอีกเขตอุทยานเนี่ยมันใช้กันอะไรแล้วมีไว้เพื่ออะไร
อืม อืม
ครับอ่าเดี๋ยวผมเริ่มเรื่องเลยครับอันนี้ผมเกริ่นให้ฟัง
ครับ
นะครับคือวันที่เดินทางเนี่ยฮะมันก็เป็นวันที่เขาจะมีคณะรถบัสนะครับสองถึงสามคันนำเด็กอ่ามัธอ่าเด็กมัธยมต้นนะครับของพวกผมเนี่ยไปเข้าค่ายลูกเสือที่น้ำตกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
อืม
วันนั้นตอนเช้าอ่ะมันจะมีเหตุการณ์แปลกๆอันนี้ผมเล่านะครับ
ครับ
คือผมนั่งอยู่รถบัสคันที่สองขณะที่จะเลี้ยวทางเข้าน้ำตกครับทางเข้าน้ำตกเนี่ยห่างจากตัวถนนใหญ่ไปเนี่ยอีกสักประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับเพื่อให้เห็นภาพคราวนี้ด้วยความที่มันเป็นรถบัสอะฮะ
อืม
สองถึงสาม คันที่มันต่อท้ายกันเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้รถที่มาด้านซ้ายด้านขวามันติดนึกออกใช่ไหมครับ
อา
ทีนี้มันมีมอเตอร์ไซค์สองคันนะครับเขาแข่งกันมา
ๆ อืม
ผมไม่เข้าใจว่าเขาไม่เห็นรถบัส
เออ
หรือเขาต้องการจะแทรกระหว่างช่องตรงกลางที่เป็นด้านหน้ากับด้านหลัง
อืม
ของรถบัส
ครับ
ของคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามหรือเปล่า
อืม
ผมไม่แน่ใจทั้งสองคันเนี่ยครับแข่งกันมาแล้วปรากฏว่าพอจะถึงรถบัสอะครับเขาเหมือนจะเฉี่ยวหรือว่าแฉลบกันนะครับอันนี้ผมผมไม่เห็นตอนนั้นแต่ผมเห็นอีกทีนึงก็คือผมเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะครับคันที่หนึ่งเนี่ย
อืม อืม ครับ
ล้มหัวฟาดพื้น
เออ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ครับกระเด็นเข้าข้างทางก่อนที่จะถึงตัวรถรถบัสเนี่ยห่างสักประมาณสักสิบยี่สิบเมตร
ครับ
ซึ่งสภาพที่ผมเห็นนะก็คือหัวเขาฟาดพื้นเพราะว่าสองคนนี้แข่งกันมาโดยไม่มีหมวกกันน็อก
อืม อืม
ครับอาสภาพนั้นผมตัดไปผมไม่อยากเล่า
เออ ๆ ๆ
คือมีน้องอีกสองคนที่เขาเป็นผู้หญิงนะฮะขี่ตามหลังมาแล้วเขาก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตะโกนให้คนช่วย
ครับ
ซึ่งผมอะเป็นเด็กมัธยมมต้นมหนึ่งมสองเห็นภาพนั้นแล้วมันติดตาครับ
อืม
อ่าคือเราต้องเราต้องเข้าค่ายที่นั่นทั้งหมดสามวันนะครับเดี๋ยวผมเล่าก่อน
อืม
พอผมเห็นติดตาปุ๊บเนี่ยพอไปถึงที่นั่นถึงในตัวอุทยานถึงน้ำตกเนี่ยเราจะเริ่มทำอ่าเราจะมีข้าวกล่องให้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรายังไม่เข้าที่เป็นกิจกรรมแคมปิ้งกัน
ครับ
คือคุณเป้นึกออกใช่ไหมครับเราเห็นภาพอุบัติเหตุทางรถยนต์มาเมื่อกี้
อืม
ทางรถจักรยานยนต์มาเมื่อกี้แล้วภาพนั้นมันติดตา
อา
มีข้าวกล่องมาผมก็เลยกินไม่ได้
<chuckles> เออ กินไม่ลงครับ
ใช่ครับด้วยความเป็นเด็กนะครับแล้วผมก็เลยบอกว่าเออมันกินกันเถอะผมคือผมเข้าใจว่าเด็กคนอื่นเขาน่าจะไม่เห็น
อืม
หรือว่าเห็นอยู่ก็ไม่กี่คนแต่ผมกับเพื่อนเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงหน้าต่างมุมนั้นน่ะ
อืม
มันเห็นพอดี
ครับ
ก็เลยโอเคตัดไปเดี๋ยวผมเล่าบรรยากาศน้ำตกก่อนนะครับ
ได้ครับ
น้ำตกเนี่ยจะมีน้ำตกประมาณสองถึงสามชั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้สูงมากอะไรมาก
อืม
แต่มันจะมีเขตที่เขาห้ามเข้าเขตที่นักท่องเที่ยวเล่นได้ปกติ
อืม
นะครับแล้วก็เขตที่เราเป็นแคมปิ้งของเราซึ่งอยู่คนละส่วนกันนะครับทีนี้พอเราปุ๊บเนี่ยถ้าคณะลูกเสือเนี่ยเขาก็จะจัดใช่ไหมครับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามกางเต็นท์ตรงนี้
ครับ อืม
สี่ห้าหกกางเต็นท์กับทีมงานเนี่ยก็ได้ฝั่งฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นส่วนของใกล้น้ำตกเหมือนกันแต่ว่าอ่าจะออกมาจากตัวตัวตรงลานอุทยานสักนิดนึง
อืม
นะครับปรากฏว่าอาจารย์ก็บอกอ่ะโอเคคืนนี้ก็รีบนอนกันเนาะรีบนอนกันแล้วก็อาจารย์ประกาศว่าถ้าใครออกจากเต็นท์หรือใครยังไม่นอนจะมีการทำโทษ
อืม อืม
นะครับโดยการให้เป็นไปนอนอยู่ที่ตรงหน้าลานกองไฟ
ครับ
นะครับให้ยุงกัดอะไรอย่างนี้ครับอาจารย์ก็จะขู่ประมาณอย่างนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์พูดกับผมว่าขอย้ำเขตห่วงห้ามของอุทยาน
อืม
ห้ามนักเรียนเข้าโดยเด็ดขาด
อืม
อ่าผมก็งงว่าเอ๊ะ เขตหวงห้ามมันอยู่ตรงไหนและทำไมถึงต้องห้ามเด็ดขาด
เออ อืม
ด้วยความที่เราไปครั้งแรกเราก็ไม่รู้ครับ ทีนี้ผมก็อ่ะโอเคมากับเพื่อนก็จัดการกางเต็นท์ จัดการ จัดแจงเก็บหมอนเอ้ยจัดหมอนจัดผ้าห่มนะครับแล้วก็นอนในเต็นท์กันเต็นท์หนึ่งประมาณสองถึงสามคน
อืม ครับ
คืนแรก ผมก็รู้สึกว่า คือถ้าคุณเป้เคยไปอุทยานนะครับเคยไปที่ที่มัน
อืม
มันมีมีสัตว์ป่ามีนกมีอะไรเงี้ยคุณเป้ต้องได้ยินพวกนก
เออ
พวกสัตว์ป่าพวกลิงอะไรนี้ร้องบ้างถูกต้องไหมครับ
ๆครับ
แต่บรรยากาศที่นี่มันแปลกครับคือพอมันตกกลางคืนครับมันเงียบ
ครับ เฮ้ย อันนี้แปลก
แม้แต่ว่าเสียงจิ้งหรีดใช่ครับแม้แต่ว่าเสียงจิ้งหรีดเสียงหนูสักตัวเสียง
เออ อันนี้แปลก
พวกกบเขียดอะไรเงี้ยครับมันไม่มีเลยครับ
เฮ้ย เออ อันนี้แปลก
ซึ่งถ้าปกติอุทยานอ่ะมันเป็นเขตที่ติดกับน้ำนึกออกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
มันจะต้องมีพวกพวกสัตว์บกสัตว์น้ำหรือจะต้องมีพวกงูพวกนกอะไรเงี้ยอยู่ประมาณนั้นแต่บรรยากาศที่นี่มันแปลกคือ
อืม
กลางคืนมันเงียบสงัดเลยครับ
อืม ครับ
ผมยังคุยกับเพื่อนว่า เอ๊ะมันแปลกๆเนาะที่นี่นะน้ำตกนี่นะมันแปลกดีนะ
อืม แปลกครับ
แต่ก็เออด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็มามาช่างเถอะไม่สนใจนอนดีกว่า คืนแรกก็ผ่านไปไม่มีอะไร เช้ามา ทำกิจกรรม ทำกิจกรรมเข้าฐานหนึ่งฐานสองฐานสามฐานสี่ จนถึงตกเย็นนะครับ ก็อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็ให้ไปพักก่อน สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็จะมีกิจกรรมเข้าฐานกลางคืนกัน
อืม
นะครับ แล้วก็จะเสร็จจริงๆประมาณสักสองทุ่ม นะครับ
ครับ
ทีนี้ผมตัดตรงนั้นไปทีนี้ก็คือหลังจากเข้าฐานเสร็จ ต่างคนต่างมาปุ๊บเข้าไปอาบน้ำอาบอะไรก็เสร็จแล้วนะครับ เข้ามานอน
อืม
ด้วยความเป็นเด็กมอต้นเด็กวัยรุ่นก็นั่งคุยกัน โม้นู่นนี่นั่นกันอาจารย์ก็มาเดินตรวจนอนได้แล้ว
อืม
หลับได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็แอบแอบกันพออาจารย์ไปปุ๊บก็ลุกขึ้นมานั่งคุยกันใหม่
อา
นะครับ เหตุการณ์เนี้ย มันหายไปสักพักหนึ่งเนื่องจากว่าอาจารย์เดินตรวจแล้วครับ สักประมาณ ผมไม่แน่ใจว่าสี่ทุ่มหรือสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยครับ
ครับ
อาจารย์เหมือน มีการตะโกนกันบอกมาว่า มีเด็กหาย
อืม ครับ
อ่ามีนักเรียนหญิง หายออกไปจากเต็นท์
อืม
อ่าสองท่าน ผมสองคน
อืม
ผมก็เฮ้ยทำไมอาจารย์ตะโกนโหวกเวกโวยวายเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีอาจารย์เวรอีกท่านหนึ่งก็มาเดินมาบอกทุกคนอยู่ในความสงบ ทุกคนอยู่ในความสงบไม่ต้องออกจากเต็นท์ อยู่เอาไว้
อืม
แล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็ชวนอาจารย์ผู้ชายอาจารย์ผู้หญิงถือไฟฉาย เดินไปอีกสวนหนึ่ง ซึ่งผมผมมองไปก็เดินไปลิบตาครับ ไปรับตาเนี่ย
อืม
ผม ผมไม่เห็นว่าเขาทำอะไรกัน แต่เห็นว่าเขาไปกันเป็นกลุ่มแล้วสาดไฟฉายกันแบบไปมาไปมาครับ
ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันก็แปลกครับ คืออาจารย์กลับมา อาจารย์บอกว่าอ่ะโอเคละ เจอนักเรียนสองคนละ
อืม
เอากลับมาที่เอากลับมาที่ค่ายได้ละ เอากลับมาที่เต็นท์ได้ละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม
ผมก็เออ ได้ยินนะครับ นอนฟังกันอยู่ไฟอะไรก็ดับหมดแล้ว ผมก็บอกเออ สงสัยเด็กนักเรียนหญิงหนีเที่ยวละมั้ง
ครับ
ก็ไม่ได้อะไร ผมแน่ใจว่าผมเริ่มหลับไปสักนิดเนี่ยครับ ประมาณสักห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนเนี่ยครับ
อืม
ปรากฏมีเสียงเดินอีกแล้วครับ มีอาการอาจารย์ก็ตะโกนบอกอยู่แล้วว่า เออมีนักเรียนหญิงหายไปอีกแล้ว
อืมครับ
คราวนี้หายหายไปหนึ่งคน ผมก็งงมากเลย ผมก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้น มันมันเป็นอะไรแล้วเนี่ย ผมผมว่ามันน่าจะมีสิ่งผิดปกติแล้ว คราวนี้ครับ เวลาค่ายลูกเสือครับ มันจะมีเวลาตอนเช้าครับก็จะมีเหมือนกระดิ่งหรือผมไม่ผมเรียกไม่ถูกไอ้สักอย่างเวลาเคาะแล้วมันจะได้ยินกันทั้งหมดนะครับ
อ๋อเป็นสัญญาณเออเออ
เป็นสัญญาณว่าให้นักเรียนใช่ เป็นสัญญาณว่าให้รวมทุกคนไปที่ลาน
อืม
นะครับลานที่ทำกิจกรรมกองไฟ ผมก็บอกเฮ้ยทำไมห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย ถึงเรียกตอนนี้
เออ
เนี่ยจะเที่ยงคืนแล้ว ผมดูนาฬิกา มันเกิดอะไรขึ้น เชื่อไหมคุณเป้ทุกคนนั่งเลยครับ
ครับ
ทั้งนักเรียนชายนักเรียนหญิง นั่งเข้าแถวตามตามกลุ่มตามหมู่
อืม
นั่ง แล้วมีเจ้าหน้าที่อุทยานประมาณสิบถึงยี่สิบคน มายืนล้อมพวกผมกันหมดเลย ผมก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น ผมก็งงคุยคือผมคุยกับตัวเองอยู่ตลอดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นสักพักหนึ่งมีพี่หัวหน้าอุทยานบอก ตั้งสมาธิ
ครับ
อ่าพนมมือจิตใจอย่าวอกแวก
เออ
ตั้งนะโม
เออ
ผมก็บอกเฮ้ยมันมีพิธีอะไรตอนเที่ยงคืนวะ
เออ
อ่าอาจจะเขาบอกให้ทำผมก็ทำเสร็จมีลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนหมอผี
อืม
หรือเหมือนไอ้สักอย่างเนี่ยครับที่เหมือนเหมือนพรานเนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจนะคุณเป้
ครับ
เขาเดินมาหนึ่งคนนะครับ แล้วเขาเดินแจกสายสิญจน์
เขาเขาแต่งตัวไงคุณชาติ
คือมันมืดครับ ผมมองไม่ชัดว่าแต่งตัวยังไง ผมไม่แน่ใจว่าแต่งเหมือนชุด
เออ
อ่าทหารพรานหรือเป็นเป็นชุดอ่าเหมือน
อืม
เหมือนพวกอุทยานนะผมเรียกไม่ถูกชุดลายพรางอะครับ คุณเป้
อ่าครับ
อ่าเขาก็เดินแจก แล้วก็เขาก็ให้พี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ แจกสายสิญจน์เป็นสายสิญจน์สีแดง แดงออกแดงแดงออกแดงเลือดนกนะครับ
อือ ๆ
เดินแจกไปทีละแถวทีละแถวทีละแถวแล้วก็สวมให้ทุกคนทุกคนทุกคน
ครับ
แล้วก็เขาก็บอกว่าโอเคอยู่ในความสงบ ตั้งจิตให้มั่น แล้วก็เหมือน พูดในทำนองว่า มาพักที่นี่ มาพักตรงนี้ ขอให้วิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขารับรู้
อืม
ขอให้ช่วยขอให้ท่านช่วยคุ้มครอง ขอให้ท่านปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป ขอให้ท่าน ได้ปกปักรักษานักเรียนทุกคนด้วยเถิด
อืม ครับ
ผมก็ฟังผมงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ย คุณชาติ ผมถามนิดหนึ่ง
แล้วนั่งอยู่
ตอนตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้นเราคิดว่าเขาซ้อมหรือเขาแกล้งอะไรไหม?
ใช่ผมก็คิดเหมือนคุณเป้เลยผมนึกว่าเหมือนเขาจะอำนักเรียนว่ามีผีหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
เออ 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 เหมือนหลอกให้กลัว
ด้วยความที่ผมเป็นเด็กอ่ะผมก็มันมีคำถามอยู่ผมก็เออหรือว่าเขาจะแกล้งหรือว่าเขาจะอำหรือเขาจะอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้นักเรียนแบบตื่นเต้น
ครับ เออ เออ
หรือกลัวช็อกอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ๆ ครับ
จนพิธีอะครับมันล่วงเลยไปประมาณสักตีหนึ่งแล้ว
อืม
อาจารย์ก็เดินมาคุยกับเจ้าหน้าที่อุทยานว่าจะเอายังไงต่อ เจ้าหน้าที่อุทยานก็บอกว่าต้องอยู่ตรงนี้ก่อน สักพักหนึ่ง ระหว่างที่อ่าคนที่ผมบอกอะผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นหมอผีหรือพราหมณ์อะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
เขาเดินไปทำพิธี คืออันนี้สิ่งที่ผมได้ยินที่อาจารย์คุยกับท่านนี้นะครับ
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอพิธีก่อนรอให้คนคนนี้เขาทำพิธีเสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาแล้วเราถึงจะปล่อยนักเรียนให้กลับไปนอนได้
ครับ
ผมก็เออมันแปลกเว้ยมันมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
พอสักประมาณสักตีหนึ่งครึ่งนะครับมาท่านนั้นกลับมาแล้วก็บอกว่าให้นักเรียนทุกคนกลับไปเข้าเต็นท์ของตนเองและห้ามออกมาจากเต็นท์โดยเด็ดขาด
อืม
ไม่ว่าจะมีกรณีใดๆทั้งสิ้น จะออกจากเต็นท์ได้ก็ต่อเมื่อเช้าแล้วเท่านั้น
เออ
ผมก็เก็บคำถามไว้ในใจเอ้า ตกลงมาเรื่องอะไรวะ ผมก็เก็บคำถามผมก็คุยกับเพื่อน มานอนในเต็นท์ก็บอกมึงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนผมก็บอกว่าเออกูว่ามันจะต้องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงสองคนน่ะเมื่อคืนที่หายตัวไป
อืม
ผมก็บอกว่าเออแล้วแล้วมันเกี่ยวยังไงวะเก๋อาจารย์บอกว่าเขาหาเจอแล้วนี่ เออว่ะกูก็ไม่รู้ว่าก็เดาเป็นต่างๆนานา มันบอกเออเออเออโอเคงั้นเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนในกลุ่มไปถามไอ้เด็กสองคนที่มันหายไปอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อา
นะครับ ตัดเช้ามาของวันที่สามนะครับ ที่เราเป็นวันสุดท้ายที่เราจะทำแคมปิ้งที่นี่แล้วเราจะมีกลางคืนเราจะมีระบำรอบกองไฟถูกไหมครับ
อืม ครับ
ตัดมากลางวันกิจกรรมผมตัดไปเลยกันมากลางคืนผมก็ด้วยความที่เรารู้จักกันสนิทกันผมก็บอกเฮ้ย มึง มึงไปเอาไอ้เด็กผู้หญิงสองคนนั้นมานั่งคุยกันหน่อยได้ไหมกูอยากรู้
เออ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ๆ เออ เขาว่าไง?
เขาก็บอกว่าใช่ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ย เขาอะอาจารย์อะห้ามไม่ให้เพื่อนผู้หญิงสองคนเนี้ยพูด
เอ้ย
อืม
เออ
จนกว่าจะออกจากค่าย
ครับ
บอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มึงต้องเล่าเลย ผมก็เลยกับเพื่อนเนี่ยสี่ห้าคนก็เลยหามุมมุมหนึ่งอ่ะคุณเป้
ครับ
แต่เชื่อไหมบรรยากาศเหมือนเดิมเลย คือมันมันมืด
เงียบ เงียบเออ
เงียบ แล้วมันเหมือนเราได้ยินเสียงพวกเรากันเองเท่านั้นน่ะคือถ้าใครทำเหมือนถ้าใครทำเข็มหล่นอะไรเงี้ยเหมือนในโรงหนังอ่ะผมบอกเลย คือได้ยินกันหมดอ่ะ
เออ โหเงียบ
บรรยากาศอย่างนั้นเลยแล้วมันหลอนๆแล้วคุณคุณเป้ใช่ไหม
เงียบมาก
ลมไม่พัดสักแอะ
ครับ
ทั้งๆที่มันเป็นป่าแล้วมีน้ำตกอ่ะ
เออ
เออมันเหมือนกับเหมือนป่ามันปิดอะครับมันเหมือนบอกไม่ถูกบรรยากาศมันอย่างนั้นพอผมมาถึงมุมปุ๊บผมก็บอกเออเฮ้ย เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นเมื่อวาน
อืม
มันบอกว่าเออรู้กันตรงนี้ก็เหยียบกันตรงนี้นะ
โอ้โห
คือเมื่อวานเนี่ยว่าผมผมตั้งชื่อ A กับ B แล้วกัน
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเราอะกับ B อะ จะออกไปเข้าห้องน้ำกัน
อืม
แล้ว คือ ก็ออกมาสองคนใช่ไหมเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่ต้องโดนอาจารย์ดุแล้วก็ จะได้อ่าไม่ต้องกลัวผี
อืม
ระหว่างเดินทางไปจากเต็นท์จากจุดเต็นท์ไปยังจุดห้องน้ำอะครับมันต้องต้องเดินผ่านเขตห่วงห้าม
ครับ
ครับทีนี้ผมก็ถามว่าเขตห่วงห้ามแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันก็บอกอย่างนี้ เนี่ยเราอ่ะกับบีเนี่ยเดินผ่านเขตห่วงห้าม สักพักหนึ่งเราได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียก
เออ
เรียกแบบน้อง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 
เออ
น้องช่วยพี่ด้วยน้องช่วยพี่ด้วย
ครับ เออ
แล้วเราอ่ะ A กับ B อะครับเราก็ นึกว่าเหมือน พี่เขาอะ หรืออาจจะตกอยู่ในอันตรายหรืออาจจะโดนงูกัด หรืออย่างเงี้ย
เออ
เรา กับ B ก็เลยวิ่งจากระหว่างทางที่จะไปห้องน้ำเนี่ยเข้าไปในเขตห่วงห้ามนั้นโดยที่เราไม่เห็นเพราะว่ากลางคืนมันมืด
ครับ
ว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นเขตที่เขาห่วงห้าม
เออ
ทันทีที่เราเข้าไปในเขตนั้นน่ะ สักประมาณ สามสิบสี่สิบเมตร
อืม
นะครับ
ครับ
เขาจะเจอน้ำตกอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นน่ะเป็นเขตที่เป็นเขตห่วงห้ามของทางอุทยาน
เออ
แต่ตอนนั้นน่ะเขาไม่รู้ เขาบอกว่าเขาไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาเห็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่ริมน้ำตก
อืม
แล้วก็อาการเหมือนบาดเจ็บ
อืม
ทีนี้ด้วยเหมือนต้องมนต์หรือว่าเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง พี่ผู้หญิงคนนี้ก็กวักมือเรียกทั้งสองคนมา
ครับ
แล้วบอกกันว่า มาเล่นน้ำจากฉันสิ
เออ
สนุกดีนะ น้ำตรงเนี้ยลึกด้วยนะ
เออครับ
เย็นสบายเลย แล้วเหมือนสองคนนี้ต้องมนต์นะครับแล้วก็เดิน พยายามจะเดินจะลงไปในในน้ำอะครับเหมือนเหมือนเป็นเป็นน้ำวนน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
เออ
ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นนะครับมันมีพี่ที่เขาลาดตระเวนนะครับพี่ที่เจ้าหน้าที่อุทยานที่เขาลาดตระเวนนะครับ
อื ม ๆ ๆครับ
เพราะว่าเขาจะเช็คว่าจะมีพวกนักเรียนโดดไปนู่นไปนี่หรือว่านักเรียนคือพวกที่เช็คนอกลู่นอกทางอะครับ
อา
เขาก็ลาดตระเวนอยู่แถวนั้นพอดีเขาก็เห็นเขาตะโกน แต่ตะโกนแล้วสองคนนี้ไม่หยุด A กับ B เนี่ยครับไม่หยุด
ครับ
พยายามจะลงไปในน้ำ
เออ
พยายามจะลงไปในน้ำเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เลยเหมือนวอครับให้เจ้าหน้าที่อีกสองสามท่านน่ะ ลงมาช่วย ปรากฏว่าตอนที่ A กับ B อ่ะลงไปในน้ำจนถึงครึ่งเอวแล้วนะครับ
เออ
ยังไม่ได้สติเลยฮะตอนที่เขาดึงขึ้นมานี่คือน้ำจะถึงเอวละ
อ้อ
จนเขาจะเหมือนแบบตบอะครับตบตบตบน้องน้องน้องเป็นอะไรน้องสองคนเป็นอะไรสองคนนี้ถึงจะได้สติ
อืม
อ่าทีเนี้ยพอเอากลับมาผมจำที่ผมบอกได้ใช่ไหมครับว่าเหตุการณ์ครั้งที่สองคือมันจะมีหายไปอีกคนหนึ่ง
อืม
B กับ A A กับ B เนี่ยกลับมาที่เต็นท์ละ
ครับ
คราวนี้ B ครับหาย
อา
อ่า B หายหายไปอีกละ A ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนก็เลยรีบมาวิ่งมาแจ้งอาจารย์บอกอาจารย์อาจารย์ B หายอีกแล้ว
ครับ
อาจารย์ก็ตกใจกันคือจากตรงที่แคมป์อาจารย์อ่ะก็เลยวิ่งออกไปตามหากัน
อืม
ทีนี้ด้วยความเอะใจอะครับเจ้าหน้าที่อุทยานก็บอก ที่เดิมแน่
เออ
เข้าเขตหวงห้าม
เออ อืม
อาจารย์กับเจ้าหน้าที่ครับก็วิ่งไปเป็นกลุ่มเลยฮะ
เออ
ปรากฏว่าครับ B ครับน้ำจนจะถึงหน้าอกแล้วจะถึงคอละ
เออ
ลงไป จนเจ้าหน้าที่ต้องโดดลงไปช่วยอะครับ
โอ้โฮ
สองถึงสามคนเหมือนเดิม
ครับ
จนเอามาเรียกสติบนบนฝั่งอะครับ ตบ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 แล้วบอกบีบีเกิดอะไรขึ้นบีบี
อืม
บีร้องไห้ครับแล้วบีก็บอกว่า เนี่ยหนูเห็นผู้หญิงคนนึงอะคนเดิมเลย
อา อ้อ
เรียกหนูอีกแล้วบอกว่าไปอยู่ด้วยกันไหมไปอยู่ด้วยกันเถอะ
หือ
เราอยู่ที่นี่มานานแล้วเราไม่มีเพื่อนเราอยากได้เธอเป็นเพื่อน
ครับ ครับ อือ
ใช่ นั่นนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานถึงหิ้วปีกบีกลับมาที่เต็นท์แล้วบอกว่าให้เรียกทุกคน ไปรวมกันที่ลานรอบกองไฟด่วน
อืม ครับ
แต่เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งที่มีหน้าที่คล้ายหมอผีอะทำพิธี
อ๋อ ครับ
ใช่ ทีเนี้ยพอผมฟังเรื่องนั้นปุ๊บผมบอกโอ้ย น่ากลัวนะ
โอ้ ท
ด้วยความเป็นเป็นเป็นคนอยากรู้อยากเห็นของผมผมก็เลยบอกเออแล้วพี่เจ้าหน้าที่ไอ้เจ้าที่อุทยานเขาพูดยังไงต่อ บีก็บอกงี้บอก เอ่อหลังจากที่บีฟื้นขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเออตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเล่นปกติแหละ
อืม
คือเล่นกันได้ทุกคนตั้งแต่เด็กจนแก่เล่นได้หมด แต่มันเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆก็คือ ไม่รู้ทำไมเฉพาะตรงเขตเนี้ย
อืม
มีผู้หญิงตายสองถึงสามศพทุกปี
เฮ้ยเฉพาะผู้หญิงเหรอ
เฉพาะผู้หญิงครับ
เออครับ
แล้วทีนี้แกก็บอกว่า คือมันจะเปิดให้เล่นมันก็เปิดให้เล่นได้นะ แต่พอเปิดให้เล่นปุ๊บแล้วก็มีคนตายทุกที
อืมหืม
ทีเนี้ยบีเนี่ยก็คือ ถ้าไปช่วยไม่ทัน บีก็จะตายเหมือนกันครับ
ใช่โหถึงถึงหน้าอกแล้วอ่ะ
ใช่ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่เลยบอกว่า มัน เฮี้ยนถึงขนาดว่า คือเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยถ้าเดินลาดตระเวนตรงนี้เมื่อไหร่อ่ะเห็นกันหมดครับ มายืนตรงโขดหินมั่งมานั่งตรงโขดหินมั่งมากวักมือมั่งมาเรียกบ้าง บางทีก็ร้องไห้
คือเห็นลักษณะเป็นผู้หญิงคนเดียวกันหมด
ผู้หญิง ใช่ครับผู้หญิงคนเดียวกัน
เออเออๆ
ใช่ด้วยความที่เฮี้ยนจัดเนี่ยครับเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เลยจำเป็นจะต้องปิดส่วนนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็เลยสั่งไปว่าเป็นเขตหวงห้าม ห้ามนักท่องเที่ยวเข้า
อืม
ครับ
อืม
เป็นพื้นที่ที่ห้ามเล่นน้ำเลย
อืม เฮ้ย ผม
อืม
ผมได้ได้ความคิด มาอีกข้อหนึ่งอะคุณชาติคือคือผมล่าสุดล่าสุดนี่ที่ผมก็เคยไปอุทยานมานะ
ครับ ครับ
แล้ว มันมีป้ายอย่างนั้นนะมันมีป้ายเตือนห้ามเล่นน้ำตรงนี้ตรงนี้เล่นน้ำได้แล้วก็มีธงแดงนะฮะเป็นธงแดงถ้ามีธงแดงหน่อยก็คือห้ามเล่นก็คือเขตเขตหวงห้ามอะไรอย่างเงี้ย พอคุณชาติพอคุณชาติเล่ามาผมฟังคือว่า ไอ้ไอ้จุดที่เขาห้ามเล่นเนี่ย เฮ้ยผมคิดว่า เออโอเคมันอันตรายแหละหรือว่ามันเคยมีเรื่อง เออเรื่องอะไรแบบนี้ หรือเปล่าวะเออ
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าที่ผมเจอมาเนี่ยก็คือเพื่อนผมสองคนเนี่ยเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับที่น้ำตกตรงนี้
โอ้โหครับ
ครับเดี๋ยวอันนี้ผมเล่าต่อนะครับ
ครับครับ
ครับหลังหลังจากเหตุการณ์นั้นวันที่สามใช่ไหมฮะอาจารย์ก็มาคุยกับผู้ปกครองบอกว่าก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้นักเรียนสองคนเนี้ย
อืม
A กับ B อะกลับไปก่อนแต่ A กับ B ไม่อยากกลับเพราะว่าอยากจะอยู่รอบกองไฟนะครับเพื่อจะได้กลับบ้านอ่าพร้อมกับเพื่อนๆทุกคน
อืม โอ้โห ครับ
ทีเนี้ยตัวเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับคนที่เขาทำพิธีอะเขาก็บอกว่า คือคืนนั้นอ่ะเขาเหมือนมีเซนส์เขา เขาเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่นั่นนะมาเตือนบอกว่า
อืม
ให้ทำการ ป้องกันนักเรียนทุกคน เพราะว่าไอ้ผีผู้หญิงตัวเนี้ยมันเอาแน่
โอ้โหครับ
คือถ้าไม่คุ้มครองนักเรียนนะครับจะต้องมีคนตาย
อืม
ใช่ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ท่านนั้นก็มาบอกว่าเหมือนเจ้าป่าเจ้าเขาท่านปกปักรักษาอยู่แล้วก็ท่านไม่อยากให้มีนักเรียนเสียชีวิตที่นี่อีกแล้ว
อืม ครับ
หรือไม่อยากให้มีคนตายที่นี่ท่านก็เลยมาบอกท่านอ่าพี่ฐานพรานท่านนี้
อืม
ให้ทำพิธีทีเนี้ยตอนที่ช่วงที่ทำพิธีอ่ะสาเหตุที่ให้รวมกันเพราะว่า อ่าท่านคนเนี้ยเขาบอกว่ามันเหมือนมีดวงวิญญาณดวงอื่นด้วยในที่ตรงนั้น
อืมครับ
ที่แบบต้องการตัวตายตัวแทนเหมือนกันคอยจ้องนักเรียนอยู่
โอ้โฮ
นั่นก็เลยเป็นสาเหตุให้จะต้องเอาด้ายสายสิญจน์ที่ปลุกเสกสีแดงนะครับให้นักเรียนใส่ทุกคน
เออ โอ้โฮ
และห้ามนักเรียนออกจากเต็นท์จนถึงเช้า
โอ้ครับ
เพราะว่าคืนนั้นน่ะมันเป็นคืนที่พวกเขาเหมือนมีพลังอ่ะคุณเบ้เหมือนเหมือนคืน
อืมๆๆ
เหมือนเหมือนคืนเดือนดับหรือคืนผีเดือดอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณเหมือนเป็นคืนอาถรรพ์ในสักอย่างนี่แหละมันก็เลยทำให้เหมือนพวกเขามีฤทธิ์มาก
อ้อ ครับแล้วแล้วเราก็ไปในสถานที่ของเขาด้วยเออ
อืม ใช่ โดยที่พวกเราหารู้ไหมว่าที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะคือเป็นวันที่เป็นเหมือนเป็นวัน อ่าอัปมงคลน่ะเอาพูดง่ายๆเป็นวันที่เขามีพลังมากอ่ะแล้วเราไปอยู่ในบ้านเขาเลย
เออ ครับ เออ
ใช่เขาก็เลยต้องทำพิธีอย่างนั้น
อืม
ครับก็หลังจากที่กลับมาตรงนั้นมันก็ ผมก็เลยกลัวอุทยานไปเลยครับกลัวเขตน้ำตกไปเลย
<chuckles> ครับ
เรื่องราวทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับคุณเต้เรื่องแรก
เออ จะว่าไปแล้วอะมันก็ไม่ได้แบบเจอผีอะไรให้แบบน่ากลัวหลอกกันให้เห็นเห็นแต่ แต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือว่าถ้าไปไม่ทันน่ะเออ จะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
โหยอันเนี้ยเอาตรงเนี้ยน่ากลัวคือคือผมนะก็เป็นคนถ้าให้ผมเลือกว่าไปเที่ยวน้ำตกทะเลประเทศไทยมันก็มีอยู่แค่สองสามอย่างน้ำตกทะเลภูเขาแค่เนี้ย ถ้าให้ผมเลือกนะ
ใช่ครับ
เออผมว่า น้ำตกอ่ะอืมไม่รู้สิผมว่ามันน่ากลัว มันมันก้องไปหมด่อ่ะเออเสียงมันดังไม่รู้มันมาจากทางไหนทิศไหนอะไรเงี้ย
ใช
ผมไม่ค่อยชอบมันมันมันทึบไปหมดอะไรเงี้ยอืมน่ากลัว
ใช่ ใช่
และ
คุณเป้แล้วกลางคืนอุทยานนะคุณเป้เขาไม่มีไฟนะคุณเป้
อ่าครับ
ใช่ครับ
คือ
มืดมาก
มัน ที่มันแปลกตรงที่ว่า มันเงียบแบบมันเงียบเกินไปเขาบอกป่าที่ป่าที่มันเงียบสนิทเนี่ยอันนี้คือแปลก นะอืม จริงๆอ่ะตามป่ามันต้องมีเสียงนกเสียงกาหรือเสียงจิ้งหรีดเสียงแมลงอะไรเงี้ยหรืออย่างน้อยอ่ะมันต้องมีเสียงน้ำตกเออน้ำตกได้ยินกระทบอะไรอ่ะต้องได้ยินบ้าง
ครับ ใช่ครับคุณเป้
ถ้าเราไม่อยู่ในในในห้องอะนะเออ
คือ ใช่คุณเป้คือณตอนนั้นอ่ะเหมือนเหมือนมันเงียบไปหมดทุกอย่างเลยคุณเป้ มันเหมือนเราอยู่ในห้วงมิติที่มันแปลกประหลาดหรือเราอยู่ใน
อื้อหือ
เขตอะไรสักเขตหนึ่งซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มี พลังงานบางอย่างคอย ครอบงำอยู่อะไรประมาณนี้คุณเป้ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยครับ
เออ ผมว่าเหมือนเหมือนเหมือนเขาเขาจ้องอ่ะเออเขาคอยจ้องโอกาสหรือจ้องจ้องเวลาที่ ที่เขาจะเอาไปอ่ะนะโอ้ถ้าไปไม่ทันเนี่ยคงคงเพื่อนของคุณชาตินี่
ใช่ครับ
เรียบร้อยอ่ะผม
ไปเลยไปเลยครับสอง
เออโชคดีทุกวันนี้เพื่อนสองคนนั้นยังอยู่ปะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
อืม
คือมันเหมือนมีลางตั้งแต่ตอนเช้าแล้วคุณเป้ผมเจออุบัติเหตุเราเห็นเต็มๆเลย
เออครับ
กินข้าวไม่ลงไปตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
เพิ่งมากินได้มื้อเย็น ผมมาเอามาเอาอีกวันหนึ่ง ผมตกใจตรงทำพิธีนี่นะครับผมงงมากว่าทำไมต้องทำพิธีตั้งประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืมอืมโหนะ
พอมาฟังเหตุการณ์อ๋อรู้แล้วทำไมต้องทำพิธีนะตอนนั้นเลย
โอ้โหเฮ้ยยิ่งทำพิ
เพราะว่าถ้าไม่ทำพิธี
ยิ่ง
โดนหนักแน่
ยิ่งทำพิธีเนี่ย มันก็ยิ่งกดดันนะยิ่งคิดคิดหนักคิดมาก เฮ้ยเขาทำอะไรกันวะ
โอ้ยคุณเป้
เออน่ากลัว
เด็กอ่าผมได้เด็กมหนึ่ง นั่งอยู่กลางป่ากลางเขาประมาณสองร้อยคนทั้งชายทั้งหญิง
เออ อืม
แล้วรอบข้างไม่มีไฟเลยคุณเป้ว่าน่ากลัวไหม
โอ้น่ากลัวน่ากลัวครับ
ใช่
น่ากลัวดิ
แล้วทำพิธีเนี่ยลมสักแอะไม่มี
เออ
เสียงจิ้งหรีดสักแอะไม่ได้ยิน
โอ้แล้วเด็กเด็กไอเอ่อมอต้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบอยากรู้อยากเห็นแล้ว
มันขวัญเสียไงคุณเป้มันขวัญเสีย
เออครับ ใช่ เฮ้ย
อืม
โอ้
นั่นแหละครับที่ผมถึงบอกว่ามันมีพิธีแปลกๆซึ่งผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
อืม อ่ะโอเคอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกนะน้ำตกอาถรรพ์